รถคันนี้บินไม่ได้ครับ อย่าไปกับเขานะ มาขึ้นรถผม
แล้วรถที่ไหนบินได้
ลืมไป
ไปเลย
รถคันเดียวกันเราสองคนนะ
ทำไมถึงคันเดียวกันบอกสิ
ผมเอารถจอดไว้บ้าน อาศัยคุณมาตลอด
บอกเหตุผลสิบอกเหตุผล
เปลืองน้ำมัน <laughs> เปลืองน้ำมัน
โฟสกิน อ๋อไปแล้ว
เขากันหนึ่งสาวรู้สึกว่าวันรักของฉันยังไม่น้อยลงเลย
โฟสกินแบบวันนั้นเลยแบบเมื่อปีที่แล้วเลย
แต่ว่าเขายังขาดอยู่
ขาดอะไร
ต้องใส่ไอ้
เต็นท์
โซเอกเพื่อมัน
โซเอกคืออะไร
ไฟมันจะสวยกว่านี้ ใส่โซเอกแล้วก็
ไม่ใช่ ตอนจริงวันนั้นฝนจะตกฝนตกมันต้องมีเต็นท์ด้วย เอาตอนเช้าเฉยๆ
ตอนเช้า
แล้วพอเล่นจริงฝนกระหน่ำเลย ไม่ตกฝนไม่ตก
ไอ้มุกที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ทิ้งไปเลยเหรอ
เล่นอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เล่นอะไรเมื่อกี้
ไอ้มุกไอ้
โซเอเหรอ
โซเอทิ้งไปเลยเหรอ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
ถ้าไอเต้มันมามันตะด่าแล้วเนี่ยไอเต้กับไอออฟเนี่ย
ผมก็นึกว่าเขาเตรียมตัวจะตบเตรียมตัวจะหา เข้าเรื่องจริงเฉยเลย
โซเอโซเอ
คือก็สงสัยนะอะไรโซเอเลยสงสัยนะมันไอเมนแล้วก็จะตบกองเติมมันให้ดิ
คุณเคยเจอตอนที่พี่เม่นไม่ตบกองให้เลยไหม
เคยเยอะ
ระวังระวังระวัง
พี่เม่นครับตบให้ผมหน่อยนะพี่เม่นนะ